ลืมบอกไปว่า สักครู่นะครับ โอเคครับ เมื่อกี้ลืม ปิดประตูอยู่ที่บ้านตกใจกันหมดโอเคครับก็ เมื่อกี้ก็ปกติผมคนแต่งหน้าแล้วก็เมื่อกี้ก็ ใช้ cleansing นะครับ cleansing แบบอันนี้ล้างหน้าหรือว่าเช็ดหน้าไปแล้วนะครับปกติผมเป็นคนชอบที่จะใช้ ก็เรียกว่าไงอะสมุนไพร อาบน้ำล้างตัวอยู่แล้วนะครับก็ เลือกสบู่ตัวนี้เลยครับ เป็นของพี่ดาราสุดหล่อด้วยที่ได้ข่าวว่าเพิ่งมีคลิปไม่นานนะครับของพี่ เล็กนะครับ โอเคก็อันนี้เป็นสบู่หน้าเงานะครับ ของยี่ห้อเลอลุกนะครับหอมมากเลยจะบอกเลยอ่ะอย่าให้ดูนะ ให้ดูตอนนี้คือยังไม่ใช้นะยังไม่ใช้นะครับ ผลลัพธ์ของผมก็เป็นอย่างนี้เลย ตอนนี้ขั้นตอนการล้างหน้านะครับก็คือจะใช้ cleansing อะไรเสร็จแล้วนะครับก็จะใช้สบู่เลอลุกเนี่ยครับ เป็นของพี่เล็กเจษฎานะครับพี่ดาราสุดหล่อนะครับพี่เล็กเจษฎา ที่พี่เล็กก็รู้อยู่แล้วว่าลองดูเขาด้วยว่าพี่เล็กหล่อขนาดไหน <laughs> ก็ขอขอบคุณนะครับสำหรับคนที่แนะนำให้ใช้สบู่เลอลุกตอนนี้ผมก็แบบใช้ติดมาตั้งนานเลยก็ได้สักพักแล้วก็ใช้สลับกันไปนะครับมีหลายๆหลายๆตัวแล้วก็สบู่เลอลุกเนี่ยช่วยเรื่องเกี่ยวกับเรื่อง สิวแล้วคนที่ชอบแกะสิวอะตรงที่มีตรงเนี้ยคนแกะสิวก็เลยครับก็จะแบบมีรอยสิวมีอะไรเยอะอย่างเงี้ยก็เนี่ยครับสบู่เลอลุกจะเก่งมากเลย เนี่ยเลอลุกก็ใช้เฉพาะใบหน้าครับ เป็นสารสกัดที่ได้มาจาก ที่แน่ๆผมได้กลิ่นมาน่าจะเป็นขมิ้นนะไม่แน่ใจเหมือนกัน อยากให้ดูนะว่าเมื่อกี้หน้าเป็นยังไงแล้วตอนนี้เป็นยังไงโอ้โหบอกพี่แจ็คไม่ยังไม่ล้างผมอีกโอเคเดี๋ยวผมล้างให้ดูนะสบู่เลอลุกเนี่ยนะครับเป็นสบู่สมุนไพรธรรมชาตินะครับ ส่วนราคาจะบอกจริงๆว่าเขาให้มาก็ต้องเดี๋ยวต้องสอบถามมันเองเดี๋ยวผมดูข้างกล่องให้นะเดี๋ยวทิ้งไว้ให้ด้านบนว่าสั่งซื้ออะไรยังไงนะครับเดี๋ยวดูนะว่า มันจะหน้าแบบเจ๋งขนาดไหนก้อนละกี่บาทผมไม่รู้พอดีได้รับมาแล้วก็ใช้มาเป็นก้อนที่2แล้วนะครับเดี๋ยวดูนะว่าหน้าออกมาจะเป็นไงบ้างนะครับขออนุญาตเดี๋ยวตาเลย เดี๋ยวให้ดูนะครับ อันนี้เพิ่งล้างเสร็จหน้าขาวจั๊วเลยไหม ขาวจั๊วเลย นะ นี่คือเป็นปฏิบัติการของสบู่เรลุกนะครับนี่ก้อนนี้เลยนะครับสำหรับหน้านะครับนี่หน้าอย่างเดียวเมื่อกี้ล้างไปแล้วเนี่ยขาวจั๊วเลยโอเค เราขออนุญาตสระผมกันนะครับเพราะวันนี้เพิ่งไปตัดผมมาที่ร้านแจ็คฟินิกนะครับ สำหรับคู่